สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของวันที่เจ็ดเสียดายมากๆเลยไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แต่ว่าแอดน่ะเขียนเอาไว้แล้วนะคะ ก็เลยแบบ เวลาไม่ทันเนาะแอดเลิกงานดึกมาตื่นเช้า เช้าก็ไม่ทันต้องรีบไปทำงานดู อ่าของตัวที่แอดเขียนมาพนิดานะคะ ศูนย์สี่นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็เก้าหกเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะสำหรับแนวทางที่ล่างไว้นะคะไม่ได้ลงแนวทางให้เวลาไม่ทันอ่าวันนี้ <laughs> เลิกดึกก็ต้องลงให้เนาะเผื่อนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะพี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าชื่นชอบค่อยตามแอดแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอดตามนี้นะคะพี่ๆจ๋าเพิ่มเพื่อนส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงนะคะเพราะว่า อ่าช่วงที่แอดไม่อยู่ไปต่างจังหวัดแอดจะลงให้ในกลุ่มเนาะช่องทางนี้ช่องรองนะคะแอดอาจจะไม่ได้ลงให้ ลงในกลุ่มเลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมานะคะเป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะว่า ตัวเด่นของแอดวันนี้มีตัวไหนกันบ้างเนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะอ่ะเด่นสุดนะคะแอดให้ไปที่สี่ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่สี่นะพี่พี่จ๋าวิ่งรูดที่สี่เนาะอันนี้ก็คือลุ้นได้ทั้งหมดสี่หน่อยเช่นกันเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเด่นแต่ละตัวมีตัวไหนกันบ้างเนาะหรือท่านไหนชอบก็จะจับวินในนี้ได้เลยนะคะ อ่ะสี่นะคะสี่ตัวที่แอดให้ก็จะมีสี่สองนะคะ สี่เก้า ห้าเจ็ดนะคะ ห้าแปดนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า จะไปในตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะ อ่านำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวเด่นที่สี่นะคะวิ่งรูดที่สี่ แอดเน้นไปที่สี่เก้าหรือสี่หกนะคะ ห้าเจ็ดนะคะส่วนเจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ดสี่เนาะพี่พี่จ๋าอ่ะสี่ห้าห้าสี่ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะแอดคำนวณออกมาก็มีด้วยเนาะอ่ะสายเบิ้ลก็อย่าลืมนะสายเบิ้ลนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะค่อยตามแอดเนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้สามตัวไปด้วยนะคะพี่พี่จ๋าให้สามตัวไปด้วยในอ่าสาม สี่เก้านะคะ เจ็ด เจ็ด สี่นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ตัดเล่นแล้วกันเนาะ สาม สี่ เก้านะคะอ่ะเพิ่มสามตัวให้นะคะพี่พี่จ๋า ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ